สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เกือบนะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับผม คันนี้เพิ่งขึ้นเมื่อตอนเช้านะครับ ตอน 2:30นะครับ ก็ มีผู้ช่วยมาอีกหนึ่งคนนะครับ ก็งานไวขึ้นนะครับ ดัดแล้วก็ตัดแล้วก็ดัดไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เตรียมมาขึ้นโครงนะครับ ก็ ประมาณ คันละ ครึ่งวันนะครับผม กว่าจะเสร็จ ใครที่สนใจนะครับผมเป็นชุดโครงตัวนี้นะครับ เชื่อมแบบนี้นะครับผม สนใจก็แอดไลน์มาได้ครับผม เชื่อมแบบนี้เลย ดูรอยเชื่อมนะครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับผม นี่ขัดแล้วครับ เราจะไม่เชื่อมให้นูนมากนะครับผม รอยเชื่อม
หนังใส่ล้อก่อนแล้วแหละ
ให้ดูนะครับทุกจุดนะครับผม ไม่ใช่ว่าให้ดูแค่จุดที่สวยอย่างเดียวนะครับ ให้ดูทุกจุดนะครับผม ยังไม่ได้ขัดนะครับผม ไม่มีทะลุนะครับ ปิดให้ทุกจุด ตัวนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ยังแตกไว้อยู่นะครับ2จุด จุดนี้เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ชุดโครงที่ว่าเชื่อมสำเร็จนะครับ เป็นบอดี้เฉพาะโครงอย่างเดียวนะครับ 9,800 บาทนะครับผม ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้ครับ 0882930366 นะครับ ขึ้นโครงแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นชุดคิดนะครับ ใส่เครื่องขึ้นชุดคิดก็จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เตรียมทำสีนะครับผม ก็ เดี๋ยวชุดใหม่ๆนะครับ เตรียมทำสีเป็น powder coat หมดเลยนะครับ ของลูกค้านะครับผม เน้นคุณภาพนะครับผมเป็นตู้ powder coat นะครับ เตรียมติดตั้งตู้แล้วครับ ใครสนใจชุดนี้นะครับ ชุดโครงที่เอาไปเชื่อมเองนะครับ อยู่ที่ 5,550 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 9,800 บาทนะครับ เชื่อมแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปงมนะครับผม ลูกค้าไม่ต้องไปเดานะครับ ก็ได้แบบนี้เลย รอสินค้า 2 วันนะครับ แบบนี้นะครับ ใครสนใจครับ ลงชื่อไว้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมทักไปก็ได้ครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่าขนส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แอดไลน์มาครับ 0882930366 ครับ สวัสดีครับ